สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับเริ่มกันที่ผลงานของทีมเปตองหญิงไทยนะครับคันธรสชูช่วยก็คว้าแชมป์โลก เปตองหญิงประเภทชูตติ้งครับ การแข่งขันเปตองชิงแชมป์โลกบุคคลหญิงประเภทชูตติ้งตีลูกแม่นยำณเมืองดูเอประเทศฝรั่งเศสนะครับโดยในรอบชิงชนะเลิศคันธรสชูช่วย นักกีฬาจากประเทศไทยนะครับเจ้าของเหรียญทองแดงครั้งที่แล้วเมื่อสองปีก่อนตีลูกได้แม่นยำตามสถานีต่างๆนะครับเอาชนะซาร่าดิอาสจากสเปน สี่สิบสามต่อ สามสิบเอ็ด คะแนนครับทำให้คันธรสคว้าแชมป์โลกชูตติ้ง อันดับสามร่วมนะเป็นของนักกีฬาจากนอร์เวย์และตุรกี ผลงานของคันธรสชูช่วยซึ่งมีโค้ชเชอรี่
Eh bien, elle serre le poing. Regardez le visage.
พลตำรวจตรีหญิงลิชุมนวิชัยดิตเป็นผู้ฝึกสอนครับรอบแปดคนสุดท้ายชนะเวียดนาม
Génial, c'est génial.
และก็รอบรองชนะเลิศชนะนอร์เวย์นะครับถือว่าเป็นแชมป์โลกประเภทที่สามในปีนี้ของคันธรสสาวจากจังหวัดพัทลุงโดยก่อนหน้านี้ได้แชมป์โลกหญิงเดี่ยวและหญิงคู่ในการแข่งขันที่อิตาลีเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ
Ah,
นอกจากนี้ทีมชาติไทย
le sang-froid, le sang-froid.
ก็ได้แชมป์โลก ประเภทชูตติ้งหญิงเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีหรือว่านับตั้งแต่เรือเอกหญิงทองศรีตมโคตรได้เหรียญทองในปี สองพันสี่
Oui, il est sorti.
พร้อมกันนี้
Il est sorti.
คันธรสชูช่วยยังเหลือแข่งขันอีกหนึ่งรายการนะ
C'est réaction.
ครับในประเภททีมหญิงชิงแชมป์โลกในครั้งนี้
Pourtant, c'est fabuleux. Je pense que le maillot lui plaît pas.
ด้วย
La couleur doit pas lui plaire. Et... Mesdemoiselles, on vous salue.